สวัสดีครับเพื่อนๆบ้านสวนลุงติ่งนะครับ วันนี้พอดีหรือเจอเม็ดแตงปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง นะครับ ที่เป็นลงยาสีแบบ แดงแต่แบบไปออกเป็นโทนสีน้ำโค้กนะครับ สีโค้กโค้กนะเพื่อนจะไม่แดงนะครับ เห็นไหมเป็นออกสีแบบ น้ำโค้กน้ำโค้กกันนะ อธิบายยังไงก็ประมาณนั้นนะ แล้วก็จะมีเส้นสายฝนวิ่งลงมาเนี่ยนะครับ เขียนว่าเนี่ยนะ หลวงพ่อทวดนะครับ วัดช้างให้นะ อ่าปีสองสองนะครับ เป็นสีที่ผมชอบมากเลยนะ สีโค้กๆเนี่ยนะเนี่ยนะ พออยู่กับแสงแล้วจะเห็นนะครับ เนี่ยนะสีแบบโค้กอย่างเงี้ยนะเพื่อนๆนะ เห็นไหมครับ แล้วก็จะมีเส้นอยู่ใต้กระไหล่นะครับ เป็นเส้นตรงๆตรงๆลงมาเนี่ยครับ เยอะเลยนะครับ เป็นสายฝนที่ลงมาตกมันตกลงมานะครับ กระไหล่ก็ยังอยู่ในสภาพที่สวยงามนะครับ อ่าเดี๋ยวนี้นะ เนี่ยนะครับ หน้าจมูก ชัดแจ๋วเลยนะครับ เห็นไหมฮะ เป็นองค์สวยอีกองค์หนึ่งเลยนะ ผมว่านะ เนี่ยนะฮะ เห็นไหม เม็ดตาชัดนะฮะ เนี่ยนะฮะ เห็นไหมครับเนี่ยเป็นเส้นเห็นไหมแล้วสีก็เป็นแบบน้ำโค้กกันนะ เนี่ยนะ แสงอาจจะสะท้อนนิดนึงนะฮะเพราะเป็นเรซินนะเนี่ยนะครับ เขียนว่าหลวงพ่อทวดนะครับ วัดช้างให้นะครับ นี่สีเห็นไหมฮะเนี่ย แดงแบบน้ำโค้กนะแดงปนแบบน้ำตาลน้ำตาลเข้มๆนะครับ มีฟองกล่องอากาศลอยๆอยู่บ้างนะครับ ด้านหน้านะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะเพื่อนๆเห็นเส้นคอนะครับ ใต้คางหลวงพ่อก็จะมี เหมือนขีดขีดขีดเล็กๆด้วยนะครับเนี่ยนะฮะ นี่ จีวรตรงนี้น่าจะเห็นเป็นสามเส้นอยู่นะครับ เนี่ยนะ ชายจีวรนะครับ เนี่ยนะครับ เดี๋ยวไปดูด้านหลังกันครับ ด้านหลังก็จะเป็นรูปของอาจารย์ทิมนะครับ เรซินก็เหลืองสวยนะครับ เป็นเนี่ยนะฮะพศที่ระบุนะครับก็คือ สองห้าสองสองตรงนี้นะครับ แล้วก็เหมือนกับด้านหน้านะครับ ก็คือเส้นวิ่งลงมาเป็นสายฝนนะครับ หูเจาะก็ตั้งๆขึ้นมาเลยนะครับเนี่ยนะ คมชัดนะฮะตั้งขึ้นมาเลยนะ เนี่ยนะ นี่เรซินกระเทาะออกไปบ้างนะครับตรงนี้นะ นี่นะครับพศนะ เห็นไหมครับ เส้นสายฝน บนไหล่นะครับเป็นเส้นเล็กๆๆๆเต็มเลยนะฮะแล้วก็พศสองห้าสองสองนะครับ เนี่ยนะฮะ เห็นเป็นเส้นผมของพระอาจารย์ทิมด้วยนะฮะ หน้าตาอาจารย์ทิมก็สวยนะครับ อันนี้เป็นกระไหล่ทองแล้วก็เรซินเคลือบนะครับ ก็เหลืองสวยนะครับ นี่นะฮะ เห็นไหมเป็นเส้นขนแมว เต็มไปหมดเลยนะฮะ ดูตาลงอาจารย์ทิมนะครับคมเป็นเม็ดเลยนะฮะ สวยมากๆนะครับเหรียญนี้ ชอบมากๆนะครับสีโค้กๆเนี่ยนะเห็นไหมเพื่อน ดูนะฮะ ไม่ลงกล้องก็สวยนะครับ เนี่ยนะครับ เดี๋ยวไปดูขอบสักนิดนะครับขอบก็จะตัดแบบฉีกๆหน่อยนะเพื่อนนะเนี่ยนะหยาบๆนะ เนี่ยนะเห็นไหมมีความหยาบๆนะ ไม่ขาดสักทีเดียวนะครับ นี่หูนะ เนี่ยนะมีความหยาบๆ นิดหนึ่งนะ เนี่ยฮะ ดูยากนิดหนึ่งเดี๋ยว ใช้กล้องเลยไม่ต้องอ่าเนี่ยนะครับ เนี่ยนะเห็นไหมหักหักหยาบหยาบนะ อ่าเนี่ยนะครับ สวยนะฮะน่าใช้นะครับสมัยเด็กตอนที่อยู่ยะลาเนี่ยแขวนกันสนุกเลยนะเอามาอมเอามากัดระวังติดคอมาเหมือนกันนะครับต้องระวังนิดนึงถ้าให้เด็กแขวนนะครับ เพราะว่าเป็นเม็ดโลหะแข็งเล็กนะฮะ อาจจะเผลออมแล้วก็ติดคอได้นะครับอันนี้ก็ต้องระวังนิดนึงนะครับ สมัยก่อนเนี่ยของที่บ้านที่ใช้เนี่ยจะมีรอยฟันกัดกันแทบทุกคนนะครับเพราะเด็กๆนะฮะซนนะ แขวนไปพอเพลินๆก็เอามากัดอะไรอย่างเงี้ยนะครับ พอหลังๆมานี่ผ่านมาสี่สิบกว่าปีเนี่ย มูลค่า คุณค่าก็เพิ่มมากขึ้นเพราะว่าอายุเริ่มหายากนะครับ โอเคครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับเม็ดแตงปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ก็คงประมาณนี้นะครับสีเรซินออกแดงโค้กนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับวันนี้ลาไปก่อนครับเพื่อนๆขอบคุณครับสวัสดีครับ